พบกับเคมีนาทีเดียวกับคุณพี่อีกแล้ว วันนี้จะมาในหัวข้อของเคมีอินทรีย์ ซึ่งในหลักสูตรใหม่มีการเปลี่ยนวิธีการเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ จากที่เราอาจจะเคยเรียนหรือคุ้นเคยมาอีกแบบหนึ่งตัวอย่างเช่น กรณีที่เป็น2เพนทานอลซึ่งเป็นชื่อที่เราคุ้นเคย แต่ปัจจุบันหลักสูตร สสวท เปลี่ยนวิธีการเรียกชื่อโดยนำตัวเลขที่บอกตำแหน่งไปไว้หน้าคำว่า ol ซึ่งเป็นหมู่ฟังก์ชัน ดังนั้นจาก2เพนทานอลจะต้องถูกเปลี่ยนเรียกเป็นเพนแทน2 ol นะเพราะฉะนั้นใครยังสับสนสามารถเรียกแบบเดิมได้แล้วย้ายตัวเลขบอกตำแหน่งไปไว้หน้าหมู่ฟังก์ชัน อีกตัวอย่างหนึ่งกรณีที่เป็น2บิวทีนแบบนี้ ซึ่งเราอาจจะคุ้นปากในการเรียก2บิวทีนแต่การเขียนต่อในข้อสอบจะกลายเป็นนำตัวเลขบอกตำแหน่งไปไว้หน้าหมู่ฟังก์ชัน ก็จะกลายเป็นบิว2อีนแต่ไม่ต้องกังวลนะ ข้อสอบจะไม่มี 2 ตัวเลือกที่เป็นชื่อที่ถูกต้องทั้งแบบเก่าแบบใหม่พร้อมๆกัน ถือว่าเป็นข้อสอบที่ต้องชัดเจนก็คือจะต้องมีตัวเลือกที่ถูกเพียงแค่ตัวเดียว